เอาละครับ มวยคู่เอกเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ระหว่างชายโอ้กับหญิงแว่น มาไม่โอ้จะไปแต่ละโอ้มากแม่ โอ้แว่นนะเจ็บนะแว่น โอ้โหโอ้โห นี่แน่นี่แน่นี่แน่จะเอากูบอกโอ้จะเอากูบอกจะเอากูบอกหืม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 
อย่าทำกันแรงมันเจ็บ ไปกัดแม่ทำไมล่ะ
ก็มันน่ากัดนี่นา แมนยูโอเป็นตะกัดดีขนาดที่ขาแมน
พากันมาเล่นข้างนอกเลยมาลูกมา พี่โออย่าไป <laughs> กัดขาแม่มันหมูเด้อ โอ้ แว่นออกมาลูก เร็วๆออกมาเล่นกันข้างนอกนี่ <laughs> แว่นน่ะทำโอ้แรงอีกแล้วนะ
ไม่กูก็อยากหยอกมึงนี่แหละบักอันนี้
เอาละเว้ยเอาละเว้ยมวยครูเอกเอาละเว้ย เอาละเว้ยเสียวก็กูบอกหืมหืม
เจ้าบ่โอ้โอ้มันเจ้าบ่โอ้
แว่นน่ะเล่นแรง เดี๋ยวเจอทีเผลอโอ้เลยนะ
นี่แน่นี่แน่
สู้โอไม่ได้หรอก ถ้าโอเอาจริงอะแว่นสู้โอไม่ได้หรอก
เจ้ากูบ่โอ้ฮะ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  อันนี้แน่ <laughs> โอ้มึงเฮ็ดหยังกูว่างั้นนั่นโอ้มึงอย่าไปกัดกู
โอ้พี่โอมาฉี่ตรงนี้นะลูก นี่ บอกว่าท่านชุดค่ำมือผ้าให้ฉี่ก็ไม่ฉี่ ฮะ
ตีตูดเราซะเป็นยังบักน้อยๆฮะ
เออหนูก็ต้องฉี่ข้างในนี่แหละลูก ฉี่หนูอยู่ข้างในเนี่ยหนูก็ต้องฉี่ข้างในเข้าใจเปล่า เออ มันโมเมนหม่องนอนเด้นี่โอ
เห็นขาแม่ดอกบัดนี้เอ้า แวน
เห็นขาแม่เห็นหยังบัดนี้ ไปแม่โอ้นี้แล้ว โอ้รำคาญแว่นนี้แล้วไปแม่ ฉี่ให้มันโดนที่ไม่ใช่ไปฉี่ข้างนอก ฉี่ จะฉี่